Grammar กพข้อนี้ออกสอบบ่อยมาก นักเรียนขาเลือกใช้อะไรคะ The girl จุดจุดจุด won the prize is my sister แปลว่าผู้หญิงนะคะ เราต้องใส่คำว่าคนที่ลงไปใช่ไหม คนที่ได้รางวัล ชนะรางวัลเนี่ยเป็นน้องของฉันเอง หรือว่าเป็นพี่สาวของฉันเอง ทีนี้ใส่อะไรดีคะคำว่าคนที่ ถ้าเป็นคนเราไม่ได้ใช้ which แน่นอน ก็จะเหลือ who whom แล้วก็ whose มาดูเทคนิคของครูค่ะ เอาง่ายๆเนี่ยจำแบบนี้ละถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็น who นะ ด้านหลังต้องตามด้วยคำกริยา ถ้าเป็น whom ด้านหลังเนี่ยมักตามด้วยคำสรรพนามหรือว่าเป็นแบบชื่อคน whom I whom you whom John อะไรพวกนี้ไปนะคะ แล้วก็ whose ด้านหลังเนี่ยมักตามด้วยคำนาม เช่น whose house whose brother อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบเป็น who ใช่ไหมเพราะคำนี้นี่มันเป็นคำกริยา มาถึงตานักเรียนแล้วค่ะ ข้อนี้ค่ะ Jane is the girl จุดจุดจุด car broke down แปลว่าเจนเนี่ยคือผู้หญิงที่รถของหล่อนเนี่ยพัง who which whom หรือว่า whose คอมเมนต์มาเลยค่ะ